ก่อนจะกินข้าวมื้อแรก เราจะอวยพรกัน เฮงเฮงเฮงซินเจียอยู่อีซินนี้เกียคัง แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือตรุษจีนเนี่ยมันคือความรักความสามัคคีของคนในบ้าน เราจะไหว้อย่างมีความสุข รอยยิ้ม คำอวยพร อ้อมกอดของแม่ของพ่อป้าป้าหม่าม้าอาม่าอากงและสมาชิกในครอบครัว อบอุ่นเสมอ
ตรงนั้นต่างหากที่สำคัญกว่า
ตรงนี้สำคัญ
ครับ อาจารย์
ใช้กระดาษเงินกระดาษทองน้อยๆ แต่แม่แล้วก็อาม่าอาจารย์หม่าม้ากับอาม่า ก็จะเอาสมุดบัญชีธนาคาร มาเปิดเลยนะ
ครับ
แล้วบอกอากงเอาเงินใส่บัญชีให้เราเยอะๆชี้เป้าท่านหน่อย
ชี้เป้าให้ท่านหน่อย
เอากระเป๋าเงินมาเปิดอ้าไว้เลยบอกว่านี่ใส่ลงมา
แต่อย่าเผลอเอาสมุดบัญชีไปเผานะ
เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวนะอย่าเผลอนะนี่อันนี้คือวิธีการที่ปรับตัวให้เข้ากับการไหว้ในยุคใหม่
<laughs>
เพียงแต่มีหัวใจ หัวใจเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะ หัวใจของตรุษจีนคือการขอบคุณ ขอบคุณแม้กระทั่งตัวเองทำไมเราจึงเลือกซื้อของดีของสดของสะอาดของถูกหลักและของดีที่สุด หมูเห็ดเป็ดไก่จะเป็นตัวแทนของคำพ้องเสียงมงคลใดๆก็ตามแต่จริงๆสุดท้ายเราคือผู้รับประทาน เพราะฉะนั้น เป็นมงคลก็คือปีแรกเนี่ยเราเก็บหอมรอมทรัพย์มาได้ สิ้นปีนี้ก็ไปซื้ออาหารดีๆกินสักมื้อหนึ่งให้ตัวเองแล้วก็ให้ครอบครัว อันเนี้ยจริงๆแล้วเป็นการกตัญญูต่อครอบครัวแล้วก็ขอบคุณตัวเองไปด้วยที่จะได้กินอาหารดีๆ
อาจารย์จริงๆ ถ้าจัดเซตตามแบบโอ้โหฉบับดั้งเดิมแบบสมบูรณ์โอ้โหของมันเยอะมากเลยนะ
คือต้องพูดว่ายิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี
แล้ว ผักผลไม้เนื้อสัตว์แต่ละอย่างมันมีความหมายของมันหมดเลยใช่ไหมครับถ้าตัดสิ่งใดออกไปอย่างใดอย่างหนึ่งแม้ว่าใจเราจะแบบอยากจะขอบคุณตัวเองขอบคุณบรรพบุรุษเต็มที่แต่ความหมายของแต่ละอย่างเนี่ยมันจะไม่ขาดตกบกพร่องไปใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องถูกต้อง ไม่ขาดตกบกพร่องเพราะหัวใจของเขาคือการขอบคุณ เวลาเราขอบคุณใครเนี่ยเราขอบคุณตามกำลังของเรา เรามีเท่าไหร่เราขอบคุณเท่านั้น เพราะฉะนั้นการขอบคุณด้วยใจของเราส้ม4ใบส้ม2ใบก็ความหมายมีเท่ากัน
ความหมายเท่ากัน ต้องส้มไต้หวันกิโลละหลายร้อยไหมอาจารย์กินอร่อย
ไม่มีความจำเป็น เพราะฉะนั้นอันนั้นมันขึ้นอยู่กับความกำลังทรัพย์กับความอยากกับความดูดี แล้วก็สิ่งสำคัญอย่าไปคิดอย่าไปมองข้างบ้านสิอย่าไปมองข้างบ้านว่า เราจะไหว้น้อยกว่าข้างบ้าน
โอ้โหข้างบ้านโต๊ะจัดเต็มเลยใหญ่เบ้อเริ่มหัวหมู
นั่นแสดงว่าหัวใจของตรุษจีนเราไม่มีละ เราไม่ได้คิดไหว้เพราะเราขอบคุณบรรพบุรุษเจ้าหรือขอบคุณตัวเองละหรือขอบคุณธรรมชาติละเราไปคิดแข่งขันละ
แสดงสถานะจากของไหว้
ถูกต้องอันนี้มันไม่ได้ละเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ก็ฝากบอกด้วยก่อนจะกินข้าวมื้อแรกเราจะอวยพรกัน เราก็จะพูดถึงกันอาเอียอาแม่อามาม่าเฮงเฮงเฮงซินเจียอยู่อีซินนี้เกียคังเกียคังนี่แปลว่าสุขภาพแข็งแรง
อา ครับ
อวยพรให้พ้นโควิดไปเลยอย่างนี้เป็นต้น
แค่นี้เองความสบายใจของครอบครัว
ยีแก้ตังตังนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือตรุษจีนเนี่ย
เรียบง่ายมาก ครับครับ
มันคือความรักความสามัคคีของคนในบ้านอย่าเอาเรื่องไหว้อย่าเอาเรื่องกระดาษไหว้อย่าเอาเรื่องวิธีไหว้ มาทำให้เกิดความขุ่นใจหรือขัดแย้งกัน
ทะเลาะกันตั้งแต่ต้นปี <chuckles>
ใช่ไม่ว่าจะเจนไหนเนี่ยเราก็สามารถไหว้ตรุษจีนได้ถ้าเราเข้าใจหัวใจของตรุษจีน
อืม ครับ
เราจะไหว้อย่างมีความสุข
อืม
รอยยิ้ม คำอวยพร อ้อมกอดของแม่ของพ่อป้าป๊าหม่าม้าอาม่าอากงและสมาชิกในครอบครัว อบอุ่นเสมอ
ตรงนั้นต่างหากที่สำคัญกว่า
ตรงนี้สำคัญ
ครับ